ห้าข้อดีของทะเบียนสมรสใครที่คิดจะจดทะเบียนสมรสอยู่มาฟังข้อดีกันนะครับเดี๋ยวทนายเจจะเล่าให้ฟังนะครับประการแรกข้อแรกเลยเนี่ยนะครับสินสมรสที่ได้มาเนี่ยต้องแบ่งครึ่งนะฮะ ทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ในระหว่างที่อยู่กินด้วยกันนะครับเฉพาะที่ทำงานมาได้นะไม่รวมมรดกที่ได้รับมาจากพ่อแม่นะฮะทรัพย์สินที่งอกมาภายหลังที่จดทะเบียนสมรสกันถือว่าเป็นสินสมรสนะครับอันนี้เป็นบทสันนิษฐานของกฎหมายนะ คนที่จดทะเบียนสมรสได้รับบทสันนิษฐานข้อนี้นะไม่ต้องไปโต้แย้งไม่ต้องไปอะไรนะอะไรที่ได้มาระหว่างสมรสเนี่ยถือเป็นสินสมรสนะครับประการที่สองนะครับมีสิทธิ์ในตัวลูกทั้งคู่เลยนะครับถ้าจดทะเบียนสมรสเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยฝ่ายชายไม่มีสิทธิ์นะฮะลูกเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์ของทางแม่ฝ่ายเดียวนะครับประการที่สามนะฮะมีสิทธิ์ได้รับมรดกของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ ถ้าคู่สมรสของเราเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยาเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ได้รับมรดกนะฮะเข้าไปนะเข้าไปได้เท่ากับหรือมากกว่ากับทายาท ลำดับตามลำดับอีกนะเออถ้าเช่นยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีลูกหรือมีพ่อมีแม่เนี่ยนะครับที่เป็นทายาทอยู่เนี่ยนะครับภรรยาก็สามารถเข้าไปแบ่งได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของทางอีกฝ่ายหนึ่งนะครับประการที่สี่นะครับเฉพาะคนที่มีทะเบียนสมรสเท่านั้นนะฮะที่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนอกใจนะครับมีสิทธิ์ฟ้องชู้ได้นะครับถ้าไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับอยู่กินกันมานานแค่ไหนหรือแค่จัดงานตามประเพณีชาวบ้านรับรู้เนี่ยแต่ไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยไปฟ้องชู้ไม่ได้นะครับไปฟ้องเรียกค่าเสียหายไม่ได้นะครับแล้วกฎหมายฟ้องชู้เนี่ยยังไม่ยกเลิกด้วยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับฟ้องชู้ยังฟ้องได้อยู่นะครับเฉพาะคนที่มีทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับประการสุดท้ายประการที่ห้านะฮะก็คือใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีได้นะครับสำหรับใครที่นะต้องเสียภาษีนะฮะเงินได้บุคคลธรรมดานะฮะสามารถเอาทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยไปหักลดหย่อนภาษีได้นะครับเห็นไหมว่าข้อดีมีมากกว่าข้อเสียนะครับผมเอาละถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ